เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ใช่ไหมครับผมแนะนำเลยนะครับนาริโอเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับถูกกว่าเติมเอง 100% ครับผมทางร้านมีระบบเติมเกมแบบ UID แล้วก็ ID Pass ด้วยนะครับผมใครสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยครับแล้วก็ทางเพจนะฮะมีกิจกรรมด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้นะซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหลายเกมให้เลือกใช้บริการได้แบบเยอะมากนะครับสามารถเข้าไปสอบถามหรือว่าเพิ่มเติมเนี่ยทางร้านได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับพามาดูแอด2ตัวละครที่เติบโตมาแบบแตกต่างกันนะครับผมแล้วก็จำนวนอายุของมันเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับผมมาดูกันว่าแอด2ตัวละครนี้เนี่ยจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับที่ผมได้โพสต์ไปนะครับโพสต์รูปไป ว่าผมได้แอดมีดมา แอดกาตา พูดแอดมีดทำไมวะเนี่ย <laughs> พูดผิดมาขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมแก้ตรงนี้เลยโอเค1ตัวนะครับก็ได้จากในกลุ่มนั่นแหละนะครับเป็นผู้เล่นหมดใจนะครับแล้วก็ได้มาราคาที่ถูกมากผมก็จัดเลยนะครับถูกขนาดนี้แล้วผมไม่ต่อก็ด้วย <laughs> ต่อเลยยับเลยนะครับเขาก็ขายให้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็จะเอามาดูแลต่อเองนะครับคือเอาจริงนะตั้งแต่ผมได้กาต้ามาเนี่ยผมแทบที่จะลืมนะฮะลืมแอดมิดไปเลยว่าเรายังเล่นอยู่หรอวะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ผมเนี่ยได้ทำการหยุดเล่นไปเนี่ยเกือบ7วันด้วยกันนะครับแอดมินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเซียนอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ไหนๆก็หยุดแล้วก็คือหยุดยาวเลยนะครับแต่สุดท้ายผมก็จัดแอดกาต้ามานะครับไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะฮะ นี่กิจรีเทิร์นเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแล้วกันเนาะ ผมก็ทำครบ7วันแล้วนะครับว่า ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับคุ้มในส่วนของวันแรกที่ได้นะฮะได้อาวุธ80มาย่อยเนี่ย เยอะมากนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันแต่วันนี้เนี่ยผมมารีวิวแอดกาต้าแล้วก็แอดมีดครับว่า ความแตกต่างของมันเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าอายุของมันเนี่ย ผมเพิ่งมาเห็นว่าอายุของแอดมิดของผมเนี่ยกับ กาต้าเนี่ย อายุใกล้เคียงกันเลยครับใกล้เคียงกันมากนะครับ กาต้าของเขาเนี่ย350วันนะครับเกือบปีแล้วนะครับ ของผมเองก็346วันเหมือนกัน <laughs> ต่างกันแค่4วันนะครับผมอายุน้อยกว่า4วัน นะฮะ ทีนี้มาดูการเติบโตของเขานะครับว่ามีอะไรผ่าน เรียกว่าอะไรเนี่ยอุปสรรคของเขาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นด้วยแอดมิดผมก่อน มาดูของผมก่อนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะอัปเกรด 1,700 Defy 600 Enchant 300นะครับช่างมันอันนี้ไม่ต้องดู มาดูนี้ดีกว่า ผมเติมไปเท่าไหร่ผมเติมไป 40,000 diamond แล้วกันนะครับน้อยมากนะครับน้อยมากๆเลยนะครับเพราะว่า ดูจากหน้านี้ได้เลยนะฮะ เติมเงินนะครับผมจัดไปแค่นี้เองครับผม 1,000 ใช่ป่ะอันนี้ก็ 2,000 2,200 2,200 เองนะฮะตัวเนี้ยตัวแอดมิดผมอะ สายเติมแต่ว่าเติมน้อยเหมือนไม่ได้เติม <laughs> สายเติมที่เหมือนไม่ได้เติมนะครับพูดนี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดค้างหน้านี้ไว้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมจัดมานะครับเป็นแอดกาต้า นะครับไปที่แฟ้มความทรงจำเปิดเลย มาเทียบกันเลยนะครับ อัปเกรดเท่ากันปะ อัปเกรดเดี๋ยวนะอันนี้กาต้าอันนี้มีดอัปเกรดเท่ากันนะครับจำนวนครั้งเท่ากันเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับ Refine กาต้าอันนี้กาต้านะ Refine 400 ครั้ง ผม <laughs> What the fuck ผม โคตรบ้าตีบวกเลยแอดมินผมแม่งล่อไป600กว่าครั้งอะแต่มันเป็นของขาวไงมันก็ได้ตีได้เยอะกว่า แต่ก็ <laughs> เยอะชิบหาย บ้าอะไรขนาดนั้นวะที่ enchant นะครับ300ครั้งนะแอดมินผมที่ไปดูกาต้า500ครั้งเขาเยอะกว่าเนี่ย ในเรื่องของออฟแมวเขาออฟไปเยอะกว่านะครับ ส่วนการล่าบอส ล่อไป 2,000 กว่าครั้งเลยวะเนี่ย โอ้โหเขาแบบล่าเยอะมากนะเนี่ยนะครับส่วนผม เท่าไหร่ 700 กว่าครั้ง ล่าบอสไป700ครั้งนะครับโอ้โหต่างกันมากเลยเอ้ยแต่เมื่อกี้ผมลืมพูดถึงนี้ไปเลยนี่หว่า เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าแอดมินผมอะสายเติมน้อยใช่ไหมครับเติมน้อยแต่เหมือนไม่ได้เติมนะครับเติมไป 40,000 diamond นะครับประมาณ 2,000 กว่าบาท กาต้าเขาล่ะ กาต้าจริงๆมันกาต้าผมแล้วนะผมซื้อมา กาต้า โอ้โห 300,000 diamond มันกี่บาทวะเนี่ย ประมาณ10,000 กว่านะครับ10,000 กว่าเติมเยอะมากนะฮะ โอ้โหสำหรับผมนะเยอะแล้วนะสำหรับคนอื่นอาจจะน้อยนะครับสำหรับจำนวนเงินเม็ดเนี้ยนะครับ 15,000 กว่าๆนะครับ โห ตกปลาล่ะอันนี้ตกปลายิงไม่ต้องดูหรอกมั้ง ผมตกเยอะกว่าหรอวะ โอ้โหล่อไปสัก 30,000 เลยแอดกาตาล่อไป 20,000 เอง นะครับขุดแร่ วิเขาขุดแร่เยอะกว่า 70,000 แอดกาตา 100,000 โอ้เขาขุดเยอะนะเนี่ยแต่ผมขุดน้อยมาก ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดู damage กันดีกว่านะครับว่าอายุเท่ากันนะแต่ว่าเติมไม่เท่ากันนะครับว่า damage เนี่ยมันแตกต่างกันมากแค่ไหน สิ่งแรกเลยนะครับก็คือ แอดมินผมยังอยู่ที่คลาส2อยู่เลยแต่ว่ากาต้าเขาอยู่คลาส3แล้วนะครับ ผมก็พยายามเร่งเร็วแล้วนะกำลังเร่งอยู่นะครับอีก3 job ก็จะได้เป็นคลาส3แล้วจริงๆผมว่าน่าจะใกล้แล้วแหละนะครับผมด้านนี้มาด้วยไง มันเป็นของ return นะครับเดี๋ยวจะได้ คูณ3นี่อีก2ใบนะครับแล้วก็ยังมีให้ใช้อีก ยังไม่ได้ใช้นะ อีกกี่ใบวะประมาณ2ใบมั้งอ่ะนี่ไง4ใบนี่หว่าผมมีอยู่อีก4ใบนะครับก็ได้จากกิจ return เนี่ย3ใบนะได้จากกล่องแรกนะครับแล้วก็ เขาแจกเมื่อวันก่อนเนี่ยอีก1ใบตอนนี้มี4ใบ4ใบแล้วและส่วนนี้อีก2ใบนะครับต้องรอครบอีก5วันนะฮะหลังเปิดก็ได้แพ็ค30อีกนะครับอันนี้ส่วนของ return นะของผมนะของแอดมิด นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาพูดทีหลัง มาดู damage ก่อนดีกว่า ว่าแตกต่างกันไหม2ตัวนี้นะครับเตะไปเลย <laughs> อยากตีกัน มาตรงนี้นะครับ เข้าเลย ปึ๊บ ปึ๊บ damage นะ ทีนี้ แอดมีดเนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือตีขนาดเล็กเนี่ยได้ 100% นะครับผมก็จะเลือกเป็น Dragonfly แล้วกัน นะครับเป็น Dragonfly แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาเซตล่าบอสมานะครับก็จะใช้เป็นเซตฟ้านะครับเป็นเซตฟาร์มของผมเองนะครับ จะได้เท่าเทียมกันกับแอดกาต้านะครับเพราะแอดกาต้าเนี่ยเขาไม่มีเซตล่าบอสนะฮะมีเป็น ชุดวาเครี่นะฮะก็ใส่เป็นเซตวาเครี่แทนแล้วกันนะครับ ส่วนแอดกาต้าเนี่ยจุดเด่นของเขานะฮะก็คือตีขนาดกลางนะครับ 100% นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น วากาบอลแล้วกันนะครับ มานะครับถามว่าทำไม ถึงไม่เลือกบอสชนิดเดียวกันไปเลยนะครับก็ แอดมีดมันตีขนาดกลางไม่ได้อะแล้วก็แอดกาต้ามันตีขนาดเล็กไม่ได้ด้วย เข้าใจใช่ปะ เพราะงั้นเนี่ยเอาจุดเด่นของมันของแต่ละตัวเนี่ยออกมาเลยดีกว่านะครับแล้วก็มาวัดกันว่าใครแรงสุด แน่นอนอยู่แล้วแหละกาต้า <laughs> กาต้าแรงสุดอยู่แล้วเดี๋ยวเขามาดูไส้ในกันทีหลังนะครับเดี๋ยวดู damage ก่อนใน1 นาทีก็พอ ขออนุญาตเซต ค่าต่างๆ ก่อน อันนี้ใส่ดีไหมเนี่ย ใส่ดีกว่านะครับเพิ่ม damage เราด้วยนะครับหลังจากอัพ patch มาเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่แต่ผมไม่รู้ว่าเปิดแล้วมันจะ damage DPS เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ถามว่าแรงขึ้นไหมแรงขึ้นครับ แรงขึ้นมาก อยู่ไหนวะ Hiding เนี่ยนะครับหลังจากเปิดเนี่ยใน3วิเนี่ยจะตีแรงขึ้นอีก 45% โคตรแรงบอกเลย มา แล้วก็ <laughs> ค่า SPD Final SPD เนี่ยค่าตีเดียวผมเนี่ย ล้นเลยนะ ไม่น่ามาเล่นเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เล่นก็ดีนะครับถือว่าตีบวกรอไว้นะครับบวก6ก็ถือว่าสวยแล้วนะ ไอ้ทาริทองอันเนี้ย แต่พอมาคิดตอนเนี้ย รู้สึกไอ้ตัวเนี้ยไม่น่าใช้แล้วนะ <laughs> มันล้นแล้วนะ Final SPD เนี่ยมันล้นแล้วนะครับจะต้องหาเปลี่ยนแล้วนะ ฟาร์มแค่นี้ไปก่อน <laughs> ไม่ต้องรีบลุยเลยครับผมไป อุ้ย มา ดูความไม่ใช่ดิ ดูเสียงมันดิ <laughs> นี่คือ 1,000% นะ ตีเร็ว 1,000% แล้วเกินด้วยครับผมพยายามปรับลดอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็การ์ดยังไม่ครบด้วยนะ การ์ดเนี่ยยังไม่ครบเลยนะครับ ผมพยายามสุ่ม อาวุธ 80 อีกข้างนึงอยู่นะครับแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วลูก2เราจะใส่อะไรดี <laughs> คิดหนักเหมือนกัน ปึ๊บ1นาทีนะครับ 16.7 นะฮะเมื่อกี้นะครับผม ขอแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน 16.7 นะครับ น่าจะใช่แหละ อ่ะทีนี้ หยุด ไปดูกาตากัน อันนี้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะฮะพอดีว่าเพิ่งเล่นจริงๆแอดกาตาเนี่ย ผมก็จะใช้เซตที่เขาจัดมาแล้วกันนะครับ เป็น อันนี้อะไรเนี่ยคืออะไรวะ คลาส3ผมไม่เคยเล่นนะฮะ Counter Blade นะฮะเขาเปิด Counter Blade อยู่แล้วก็เคลือบพิษนะครับแล้วก็ Sonic Bow นะฮะ ส่วนอันนี้ ควรเปิดไหมวะ นะครับ Rolling เนี่ย มันเป็นเหมือนหมุนๆอะโคตรแรงอะบอกเลย skill เนี้ย แต่ว่าแอนิเมชันมันเยอะเกินไปหน่อยผมเลยลองปิดไปก่อนนะแต่ว่าก่อนตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาเปิดไว้ นะครับแล้วก็ skill ถัดไปจะเป็น Cross Ripper อันนี้คือแบบแรงมากนะเหมือนปามีดออกไปอะ อารมณ์คล้ายๆกับมีดอันเนี้ยของคลาส2อะอันเนี้ย Venom Dart เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับปาออกไปเนี่ยโคตรแรงอะแล้วก็จะเป็น Hiding นะครับเพิ่ม damage ขึ้นมาหน่อย แต่ว่า cooldown อย่างเยอะนะครับสำหรับกาต้า เพราะว่ากาต้าของเขาเนี่ย ไม่มีค่า haste เลย <laughs> นะครับ cooldown ก็เลยเยอะนิดนึงนะครับไม่เป็นไร ก็ใส่ไว้นะครับลุยดีกว่านะฮะ เปิดพร้อมแล้วฮะสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆ แล้วก็กดผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันกดตรงนู้นเลย ลุยครับกาต้าอุ้ย โอ้ ว้าว Sonic Bow 18 ล้านเลยเหรอวะ24 ล้าน นี่สินะความฟินของมัน โอ้ ฟินจริงนะครับ โอ้ แค่20 วิเนี่ยก็แรงกว่าผมแล้วนะ เนี่ย damage นำผมไปแล้วนะครับ โคตรแรง คือแบบว่าแอดกาต้าเนี่ย มันยังสามารถปั้นได้อีกไกลเลยนะ ปึ๊บโอ้โห 65.3 หยุดเลยฮะ 65.3 เดี๋ยวไปพิมพ์ในนู้นดีกว่าในแอดมินนะครับ หกเท่าไหร่นะ <laughs> จนลืมแล้ว 65.3 ใช่ปะ60 กว่า ต่างกันกว่า3 เท่า What the fuck โอ้โห ต่างกันกว่า 2-3 เท่าเลยนะ แอดมินเรา ทำไมได้แค่นี้วะเนี่ยนะฮะ ขออีกสักรอบได้ไหม <laughs> แอดมินเราอย่าไปยอม เดี๋ยวไหนๆเรามีเซตนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวลอง ไปใส่เซตล่าบอสแล้วกัน ฮึบ 20.1 นะครับโอ้โห พอเราใส่เซตล่าบอสนะครับเป็น 20.1 เลยนะฮะ โอ้โหก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดี อ่ะหยุดเลย หยุดหยุดหยุด หยุดเลยหยุดเลย อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ แอดมีดตัวเดิมของผมนะครับแล้วก็แอดกาต้าตัวใหม่ของผมเองนะครับซึ่งถามว่าแอดมีดผมจะเลิกไหม ไม่ครับยังเล่นต่อไปนะครับผมแอดมีดเนี่ยผมยังคง เล่นต่อไปนะเพราะว่า ตัวละครผมไม่สามารถขายได้แล้วนะ ถ้าจะปล่อยเน่าก็คือปล่อยเน่าเลยนะครับเพราะอะไร นี่ <laughs> ผมไปผูกเบอร์มาแล้ว <laughs> ไม่รู้ไปผูกเบอร์เมื่อไหร่นะครับจำไม่ได้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรจริงๆมันยกเลิกได้ปะ น่าจะยกเลิกได้นะไอ้ส่วนเบอร์เนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ได้ด้วย แต่ถามว่าขายไหมผมไม่ขายหรอกนะครับผมคงเล่นต่อไปแอดมีดเก็บไว้นะครับผมเป็นที่ระลึกเก็บจนเน่ามาแหละ <laughs> ส่วนกาต้า ของใหม่ครับยังไงก็ต้องเล่นต่ออยู่แล้วนะครับดูดิโอ้โห สลิกโบโคตรแรงอ่ะ นะครับ แล้วก็ ค่าอัปเกรดเนี่ย เท่ากันเลยนะเท่ากัน นะครับอยู่ที่ขั้นเท่าไหร่วะเนี่ย ขั้น5ปะ ยังอยู่ขั้น5เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็การตีบวกเนี่ย ใกล้เคียง เรียกว่าใกล้เคียงดีกว่าจริงๆผมก็มีนะมูฟี่อ่ะ บวก4แล้วด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่ เพราะว่าไม่มีชุดวาเคลลี่นะครับอันนี้มันเป็นเซต PVP ต่างกันตรงที่แหวนของเขาเนี่ยเป็นแหวนฟ้านะครับ ของเราเนี่ยเป็นแหวนขาว <laughs> โคตรเบา ถ้าแอดมินผมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นสาย strength เนี่ยผมว่าน่าจะ รีด damage ได้เยอะกว่านี้ อาจจะเทียบเท่าได้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ย ยังตามหลังอีกไกลเลยอะ หลายก้าวอะ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆว่ะผมลืมพูดถึงออฟนี่หว่า ตัวละครผมเนี่ยจะเป็นเมืองพรหมดเลยครับผม ก็ Awake ออฟแมวเนี่ยอยู่ที่3ครับขั้น3ส่วนตัวกาต้าเนี่ย เท่าไหร่วะไม่ได้ดูเลย จริงๆไม่เยอะไม่เยอะนะ เท่าๆกันเลย ขั้น3เหมือนกันนะครับผมก็ขั้น3นะ ผูกพลังแล้วก็ออฟยังไม่ตรงด้วยประเด็น ขั้น3เหมือนกันนะครับ ของเขาก็ขั้น3นะครับ ใกล้เคียงกันออฟแมวเท่ากันเลย ต่างตรงที่มีความต่างอีกแล้วนะ <laughs> ต่างตรงที่เขาทำออฟพิษเนี่ย2ข้างนะ ผมมีอยู่ข้างเดียว นี่มีอยู่ข้างเดียวนะครับเป็น20ของเขาเนี่ย2ข้างเลยนะครับไม่เท่าไหร่ไม่รู้อะ27ป่ะ ประมาณ20 กว่านะครับ ผมพูดว่าของเขาทุกทีเลยวะยิ่งเป็นของผมแล้วนะ <laughs> ผมซื้อมานะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สนุกนะ โอ้โหดูดิ <laughs> พอแล้วพอแล้ว เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดที่ตอนนั้นเนี่ย ผม ไม่รีไฟ ไอ้ทาริสขาวอะบวก8แตกซะก่อนนะ ผมคงเอาสาย skill เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ เสียดายมาก เสียดายจริงๆนะครับ ตอนนั้นหัวร้อนมาก หัวร้อนถึงขั้นที่แบบไม่เล่นแล้วนะครับ ทาริสขาวจัดทาริสทองซะเลย <laughs> โอ้โห ไม่น่าเล่นเลย ทาริสทองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าทำแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าอันนี้นอกเรื่องนะ ถ้าเกิดว่าผมสุ่ม ในตู้เนี่ย แล้วเกิดได้ขากบขึ้นมา ถามว่าจะเล่นคริไหม เล่นครับ มาดิ ถ้ามันจะออกให้ผมอะก็มาดิครับ <laughs> มาเลยนะฮะ เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับ แอดมีดสายคริ แต่ผมจะเสียดายตรงนี้ดิ อาวุธเงาอะนะครับ เราจะเสียโอกาสค่านี้ไปเลยนะ เพน นะครับ แล้วก็ final pen ค่าเจาะเราคือแบบศูนย์เลยนะ ศูนย์เลยนะ ไอ้ส่วนอาวุธเงาเนี่ย แล้วอาวุธเงาของมีดเนี่ย มันไม่มีค่าคีโบนะเว้ย <laughs> เพราะงั้นเนี่ย การเล่นคีโบเนี่ย นะครับ ต้องคิดนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่เล่นมีด ต้องคิดนิดนึงอ่ะ <laughs> ถามว่าเล่นได้ไหม ได้ เล่นได้เหมือนกันนะครับ เล่นได้เหมือนกันนะฮะ ก็แบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดอะไรไปหรือว่าไม่ถูกใจอะไรยังไงเนี่ย ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวดูดิ เราแต่งตัวมาซะเหมือนกันเลย <laughs> ชื่อเหมือนกันด้วย เล่นส่งตัวเลย ทั้งกาตาทั้งมีดนะครับ สนุก ตรงไหน <laughs>